ฉากธงไพรด์หรือว่าธงรุ้งอะค่ะก็คือการประท้วงเรื่องสมรสเท่าเทียมนะคะช่วงที่ถ่ายทำอยู่อย่างเงี้ยก็ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินเรื่องกฎหมายเรื่องการเรียกร้องการสมรสเท่าเทียมเนี่ยไม่ได้ตัดสินในแง่ที่สนับสนุนเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเราในฐานะที่เป็นคนหลากหลายทางเพศเราคิดว่านี่เป็นสิทธิเสรีภาพหรือว่าสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราสมควรจะได้รับ
นี่ใช่แฟนแบ็คปะ
เอ้าแบ็ค
แบล็คยังรักเราเหมือนเดิมไหม
แล้วก็อีกฉากหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่ปกติ สื่อหรือว่าอะไรต่างๆนี้อาจจะไม่ค่อยกล้าเล่นเช่นประเด็นเรื่องการอุ้มฆ่า
แล้วกูก็จะจับขึ้นมา
มากกว่าประเด็นที่พูดมาเสมอคือเรื่องความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศ หากผลงานล่าสุดของอนุชาบุญยวรรธนะ ยังกลายเป็นกระแสติดแฮชแท็กในโลกโซเชียล ทั้งการตั้งคำถามถึงนิติรัฐในสังคมไทย ระบบชนชั้นเส้นสาย
งั้นเดี๋ยวกูทวนให้ใหม่เลยนะ
ความถูกต้องกับ กฎหมาย
Rule of law คือกฎหมายใหญ่สุด ศักดิ์สิทธิ์ กฎหมายคือผู้ปกครองของรัฐ ทุกคนเสมอภาคกันภายใต้กฎหมาย แล้วมึงว่าไทยอะเป็น rule of law ปะ
แค่เนี้ยนะ เขาดูถูกแม่แบบเนี้ยหยกจะไปฟ้องกรมแรงงาน
รวมถึงความเหลื่อมล้ำของผู้คนในซีรีส์เรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผม
ไม่เข้าใจอ่ะ
ที่พูดถึงความพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงของคนรุ่นใหม่ ท่ามกลางระบบแบบไทยๆ ที่อยู่ภายใต้การนำของผู้มีอำนาจและนายทุน
ถามจริง เธอกับแบล็คนี่มันยังไงกัน
มันเป็นประเด็นที่จริงๆแล้วคนไทยทุกคนน่าจะพบเจออยู่เสมอ มากกว่าค่ะมันเป็นปัญหาที่สั่งสมกันมาแล้วคนก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วเราว่าการทำความเข้าใจวัยรุ่นในยุคนี้ที่ออกมาต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลยเพราะว่าเขาต้องการสังคมที่ดีขึ้นไงคะ เพราะเขาเองจะต้องเติบโตขึ้นแล้วก็ต้องทำงานใช้ชีวิตในสังคมไทยซึ่ง เขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่พอใจไงเพราะเขามองว่ามันมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอีกเยอะ
ถามคุณนุชชี่อีกประเด็นหนึ่งครับว่าเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของเราเองในประเทศไทยเนี่ยฮะมันมีผลหรือเปล่าครับกับเรื่องของการเป็นไอเดียในการนำมาผลิตเป็นคอนเทนต์เนี่ยครับ
คนที่ทำสื่อบันเทิงเนี่ยบางคนนายทุนหรือว่าผู้สร้างเนี่ยเขาอาจหลายคนอาจจะไม่มั่นใจที่จะเล่าประเด็นเหล่านี้ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสังคมและการเมืองที่ชัดเจนมากขนาดนี้ ทั้งที่จริงๆเขาอาจจะอยากเล่าแต่ว่าเขาอาจจะกลัวว่าออนไปแล้วจะมีปัญหาไหมจะถูกแบนไหมผลตอบรับเป็นอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเพราะว่ามันอาจจะไม่มีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
หมวกอีกใบของอนุชาบุญยวรรธนะ คือตำแหน่งนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ซึ่งใกล้หมดวาระปีนี้ หากจังหวะที่เหลือยังคงพยายามผลักดันประเด็นที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น ทั้งการส่งเสริมหนังอิสระในโครงการหนังเลือกทาง ที่ต้องหารือส่วนแบ่งรายได้เพื่อนำมาผลักดันโครงการในระยะยาว รวมถึงการตั้งหลักเกณฑ์เพื่อป้องกันปัญหา sexual harassment และ sexual discrimination หรือการเลือกปฏิบัติทางเพศในกองถ่าย ซึ่งจะหารือกันในวันอาทิตย์นี้ ที่สำคัญคือการรวมตัวของคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง โดยที่สมาคมกำลังเตรียมเรื่องระบบสมาชิก
ก็ยากที่จะจัดตั้งเป็นสหภาพแรงงานได้ตามกฎหมาย เพียงแต่ว่าการรวมตัวเป็นสมาคมที่มีความเหนียวแน่นมีระบบจัดการชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลต่อการที่เราจะต่อรอง อย่างเช่นเรื่องชั่วโมงการทำงานค่าจ้างอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะต้องแก้ไขส่วนวิธีทางแก้ไขส่วนหนึ่งก็คือว่าเราต้องทำการรวบรวมคนเนี่ยให้เป็นสมาคม ไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้กำกับสมาคมนักเขียน สมาคม ช่างภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องสนับสนุนให้เกิด คนรวมกลุ่มของสหภาพแรงงานต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าในที่สุดแล้วมันจะมีอำนาจต่อรองในการที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ปีนี้ยังมีผลงานของอนุชาบุญยวรรธนะรอฉายอีกเรื่อง คือแนวสยองขวัญอย่าง Forbidden ที่ทำร่วมกับผู้กำกับอีกคนคือจอชคิม ซึ่งเป็น Original Series เรื่องแรกของไทยกับ HBO ซึ่งอนุชาเล่าว่าคอนเทนต์ไทยแนวสยองขวัญและคอนเทนต์วายกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน